ปัญหาสิวหลุมสิวนะจ๊ะเนื่องจากที่เราปล่อยสิวไว้นานเนาะทำให้หนองกินเนื้อแล้วก็เป็นหลุมสิวเป็นสิวต้องรีบจัดการนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเหลือรอยสิวแล้วก็จัดการยากที่สุดแต่ไม่ต้องกังวลใจไปถึงแม้จะยากคลีโอก็จัดการได้อยู่เดี๋ยวมาตามต่อกันนะว่าหน้าหลุมสิวจะเรียบขึ้นอย่างไรนะคะ หลังทำทันทีนะจ๊ะก็จะแดงแบบนี้นะคะเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยนะคะประมาณ สองสาม วันจะลอกออกเป็นขุยๆแล้วประมาณหนึ่งเดือนผิวจะฟูขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันนะคะ ผิวจะเรียบเนียนขนาดไหนใครมีปัญหาเรื่องหลุมสิวรีบมาให้คลีโอจัดการเลยนะคะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดจุดนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจครีโอริต้าระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ